ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว จุดที่ผมยืนอยู่นี่คือวัด ถ้ำเสือนะครับ วัดถ้ำเสือครับ เพื่อนๆเข้ามาก็ฝากกดติดตามช่องกดกระดิ่งตัวบนไว้ให้ด้วยนะครับ นี่คือวัดถ้ำเสือ ก่อนที่ผมจะขึ้นไปผมจะให้ชมบริเวณรอบๆของวัดถ้ำเสือในห้องน้ำเขาย้ายครับ ทางขึ้นรถรางสำหรับคนที่ไม่อยากเดินขึ้นครับ เขาก็ ให้เดินขึ้นครับเมื่อก่อนจะมีรถรางนะ นี่คือบรรยากาศสภาพวัดถ้ำเสือ ผมเดินทางมาถึงเช้าครับออกจากบ้านตีสี่เหมือนกัน <laughs> ทริปเมืองกาญ สองวันหนึ่งคืนครับ ศิลปินเดี่ยว ให้ดูบริเวณ รอบๆวัดถ้ำเสือเขาจะเป็นประมาณนี้ ถ้าใครไม่อยากขึ้น เขาก็ให้เดินขึ้นขึ้นได้ครับ ทางนี้ก็ได้เขาบอกว่าเขาให้ขึ้นทางนี้ ถ้าคืนเดินขึ้นตรงบันไดสูงชันนี้ก็ได้ผมอยากรู้ว่าทางนี้เขาเดินขึ้นยังไง มันจะเดินขึ้นไปดู ทางเดินที่เขาจะให้ขึ้นว่ามีอะไร เจ้าพ่อชื่นครับก็คงจะเป็นเส้นทาง ก็คงจะมีหยอดตู้หยอดเหรียญไป ลอตเตอรี่มาแล้ว วินแชร์ขึ้นได้ ดู ทางขึ้น ทางขึ้นเขา ก็ระหว่างทาง ก็จะมี ที่ทำบุญ ผมไม่รู้ว่าในนี้มีอะไรเดี๋ยวผมจะเข้าไปดู ไป
จ๋า ไม่กลับอะค่ะเข้ามาได้เลย จับป้าไปนอนปะ ไม่เป็นไร ไปนอนไหมล่ะ เอาขนมปะ
ขึ้ บริเวณในโถงถ้ำวัดถ้ำเสือนะครับ ก็ มี จุด คนมาทำบุญ อันนี้ให้ดูทางด้านเพดานด้านบนนะจะเป็นประมาณนี้ เมื่อก่อนผมไม่เคยมาผมไม่เคยเดินขึ้นทางนี้ครับ บอกเป็นทางขึ้น ขึ้นเขาอะ ผม เคยแต่เดินขึ้นทางตรงมาเลย ทางนู้นจะสั่นชันมากอันนี้ก็ ค่อยเดินงององอขึ้น เดี๋ยวผมขึ้นไปถึงโน่นผมจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากเดินขึ้นมาครับ หอบพอสมควร แล้วก็มี ป้ายบอกทาง เดี๋ยวผมจะให้ชมวิวจุดนี้ เป็นยังไง ก็เห็นเขื่อนแม่กลองครับ ตรงนี้ก็เป็นเวิงเขื่อนเหมือนกัน ดูครับ อันนี้ผมจะเดินขึ้นสู่ ตรงวัดถ้ำเสือแล้ว จะให้ดูทางลงอีกทางครับ เมื่อสักครู่ถ้าไม่เดินอ้อมขึ้นมา ทางขึ้นก็ จะเป็นแบบนี้เลย ครับ คือทางขึ้นวัดถ้ำเสือ ขึ้นลงทางนี้ได้เลย ทางลงวัดถ้ำเสือครับ นักท่องเที่ยวยังไม่มี มีรถผมจอดอยู่คันเดียว มองเห็นเขียนแม่กลองไกลๆครับ เดี๋ยวผมจะขาขึ้นเดินข้างบนแล้วครับ ก็พอเดินขึ้นมา วัดถ้ำเสือครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ ตรงนี้ที่เป็นไฮไลท์ครับ ที่มองมาสวยๆคือจุดนี้ วัดถ้ำเสือ เดินขึ้นมาก็ขาอ่อนพอสมควร เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศ รอบๆครับว่าเป็นยังไง อันนี้คือไฮไลท์ครับ ไฮไลท์วัดถ้ำเสือครับ มองเห็นเด่นมาแต่ไกลครับ คือจุดนี้ ผมจะพาชมบริเวณรอบๆ ครับวัดถ้ำเสือครับ สวยงามอยู่ครับ จุดนี้ก็เป็นจุดชมวิว นี่คือจุดชมวิววัดถ้ำเสือนะครับ ก่อนจบคลิปก็ฝากกดติดตามช่องกดกระดิ่งตัวบนให้ด้วยนะครับ ผมจะให้ชมไฮไลท์วัดถ้ำเสือชัดๆนะ ว่าเป็นยังไง วัดถ้ำเสือนะครับ ก็ประมาณนี้